โอ้สี่แยกตะโกนครับนี่ เบิ่งบุญบั้งไฟนะครับ เป็นการ รีวิวมือจูดเพิ่นเลยครับ งานใหญ่สำหรับ หมู่บ้านแล้วก็อำเภอเพิ่นนะครับนี่ งานประจำอำเภอเพิ่นเลย บุญบั้งไฟบ้านตะโกนนะครับ 3 มื้อเด้อครับ มื้อวานเป็นมื้อแห่ นะครับ มื้อนี้เป็นมื้อจูดแล้วก็มื้ออื่นนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ 4 โมง 4-5 โมงแล้วครับ อีก 10 นาทีเนาะ 4 โมง 50 นะครับ 16.3.50 นะครับ โอ้ เพิ่นซื้อหอบเสื่อหอบสาด เอาไผมักเลาะนะครับ เบิ่ง ของกินเบิ่ง ประเพณีนะครับ ของ บ้านตะโกนนะครับ มาเที่ยวนะครับ คันมาบ่ทันปีนี้กับปีหน้าเนาะ จองมื้อไว้เลยครับนี่ คือมาซื้อของกินนะครับ หรือสิมาเบิ่งบั้งไฟ นะครับ นี่การจราจรเป็นกะติดเป็นช่วงๆครับ เพราะว่ามันเย็นแล้วเนาะตอนนี้ เอาเบิ่งครับ ผู้แม่ค้าแม่ขาย นะครับกำลังขายของดีเลย โอ้ครับต้องใช้ความ ยังก็ ระมัดระวังนะครับ ค่อยๆขับไปนะครับ ถอยที่ถอยใส่กันในบรรยากาศแบบนี้เนาะ เดินมาจับจ่ายบุญบั้งไฟนะครับ ก็เป็นเส้นหลักแหละครับเนี่ยออกไปบันดิเซ่แต่ว่าให้เบิ่งบรรยากาศนี่บั้งไฟหน่อยก็มี บั้งไฟนะครับบั้งไฟหน่อยนะครับมาไฟก็มีนะ <laughs> ก็ว่าสิมันสับสน ครับบรรยากาศ เอาครับเบิ่งไป ถือว่า เป็นตลาดใหญ่นะครับ บุญบั้งไฟ ของกินหลายของขายเยอะนะครับ แล้วก็คนเที่ยวก็หลายนะครับนี่ ว่าหันผมลงไปยางหลายกว่านี้เด้อครับ นี่ก็คือซ่าแน่แหละเพิ่นเมื่อลบเมื่อเนาะ มาตั้งแต่เช้าเนาะลางเทื่อ ปลาเผาปลาหมึกผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ หลายนะครับ โอ้เพิ่นจอดซื้อของเอามาก็ออกอันนี้เพิ่นออกหัวให้เพิ่น จอดซื้อน้ำเนาะ บรรยากาศแบบนี้เนาะก็เข้าใจกันเนาะ โอ้คึกคักดีครับเบิ่งบรรยากาศด้วยครับ นี่ช่วงนี้หนาแน่นเลยแล้วก็ทั้งข้าง ซ้ายมือผมนี่ก็คือข้างบั้งไฟเพิ่นว่าจูดกำลังจูดเลยท่อ3นะครับ
นครลับแลไป โอ้นะครับ มันต้องโยนไหลนะ อาเกียร์บังต่อไปเลยมัน เอาต่อสองมาก่อนนะ
ข้อ3นะครับ
ของไผ่นี่
ครับ เบิ่งบรรยากาศร้านค้าร้านขายแล้วก็เบิ่งพี่น้อง เที่ยวบุญบั้งไฟกันนะครับพี่น้องเมืองจันทน์นะครับเนาะ บ้านตะโกนนะครับนี่คือบรรยากาศบุญบั้งไฟพูนหิวเงาะหิว บั้งไฟหิวของกินของอยากเนาะโอ้เศรษฐกิจชุมชนนะครับ งานใหญ่คนหลายครับ เพราะว่าเคยมาปีก่อนนะ ปีที่แล้วบ่ได้มานะครับ บรรยากาศงานบุญบั้งไฟนะครับ ข้อ3นะครับ ในทางมันไม่ได้หน่อยนะครับใน สายมือผมนี่รถคนหลายนะครับ โอ้ครับ เป็นกิโลแล้วครับนี่ ขายของนะครับเนาะ คนจับจ่ายซื้อของนะครับโอ้ บุญใหญ่บ้านตะโกนครับ สุดยอดนะครับ บุญบั้งไฟบ้านตะโกนนะครับ เอาให้ชมบรรยากาศนะครับพี่น้องป้าก็มีเด้ ป้าบึกป้าสวายจะหมูมันเอามาแต่ใส่เนาะผมยางรอมาหันเนาะ นะครับ ส่วนหลายก็สิเป็นปิ้งย่างก็หลายปิ้งไก่นะครับ บุญบั้งไฟต้องมากินเงาะแล้วครับเงาะโลละ25ก็มีนะครับ3 โล 100ก็มีนะครับเลือกซื้อเอาแต่ละร้านแต่ละ แต่ความพอใจเนาะครับเนาะ เอา บุญบั้งไฟบ้านตะโกนรถติดครับตอนนี้ โอ้แต่คนเดินเที่ยวหลายอยู่นะครับแม่ค้าก็จะขายดีอยู่เนาะ โอ้ไฟขึ้น รถมันเสียเนาะ หัวมือผม เป็นบรรยากาศครับรุดแล้วครับ ถือว่าบ่ช้าบ่เร็วนะครับไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ปิดถนน นะครับ โอ้หุ่นแม่ค้าคนอูคนเอาอยู่หุ่น สุดยอดนะครับ วัยรุ่นหนุ่มสาวผู้เฒ่านะครับพาลูกพาหลานมาเบิ่ง นั่นครับ สุดยอดนี่เงาะหลายแห้งนะครับบั้งไฟหน่อยเนาะหลาย โอ้สุดยอดนะครับ บ้านตาโกน เพิ่นสิมีข้างบั้งไฟมองหน้ามองนี้ก็บ่ได้เฮ็ดเด้ครับจูดบั้งไฟแล้วเพิ่นยังเฮ็ด ข้างบั้งไฟ ไว้ตลอดปีเลยนะครับ เป็นบุญใหญ่ของอำเภอเมืองจันทน์นะครับ ประเพณี ของอีสานนะครับเนาะ หลายจังหวัดนะครับในภาคอีสานก็จัดกันนะครับเนาะ โอ้ครับโอ้รถยาวเลยครับของจอดรถ นี่ซ้ายมือก็มีแต่คนเบิ่งบั้งไฟเต็มเลย รถจอดเป็นโอ้เป็นพันคันไปแล้วครับมอเตอร์ไซค์ อ้าวนี่คือประเพณี บุญบั้งไฟบ้านตะโกนนะครับเนาะมือจูดมือจูดมามือจูดนะครับ พูดเพิ่น มี ผู้ให้บริการ รถอยู่เพิ่น โบกรถอยู่ เบิ่งขับรถโอ้ยได้ของกินของอยากเนาะ เมื่อฝากลูกฝากหลานนะครับ เอาครับยัง บั้งไฟจูดทีขนาดใดตอนนี้นะครับเนาะ โอ้รถจอดนะครับนี่เป็นกิโลนะครับเพื่อสิย่างเขางานใดเนาะ ผมมาทางวัดแก้งเดี่ยวด้วยครับ ย่างบ่ไกลปานใดเพื่องว่าประมาณกิโลหนึ่ง
บ่ไกลก็เมื่อยอยู่
เออเมื่อยอยู่คนว่า
เป็นโลอยู่
นี่แสดงว่าเพิ่นบ่ให้เข้าแต่ว่าออกได้อยู่
อืม
เพิ่นบ่ให้เข้าประตูทางนี้นะ เอารถจอดนะครับเบิ่งเอาเบิ่งบรรยากาศเนาะ แต่พอย่างมาหารถเนี่ยกิโลละครับ
ก็เป็นกิโล
เออ
ยาวอยู่ทางนี้ก็ยาวอะ
ยาวทางนี้ทางนี้ก็ยาวอยู่ก็ย่างใกล้คือเก่า
อืม
มีผลต่อกันเนาะเฟืองเนาะ
อืมแม่น
จอดพุ่นจอดนี้นะครับจอดพุ่นดีกว่าที่ ขับรถมาให้พี่น้องเบิ่ง ในคลิปนำนะ
อืม
ว่าโอ้บรรยากาศเพิ่นคึกคักอีหลี
โอ้จอดฮอดพู้น
ขนาดมาช่วงค่ำๆเลยครับนี่ มาฮอดนี่บ่าย 3กว่าแล้วนะครับเนาะ
ทางนี้หลายกว่าทางนั้นนะ
ทางนี้หลายกว่านะครับมันมีหลายทางให้จอดนะครับก็ขึ้นขับไปจอดในวัดนำนะ เอาละครับนี่คือ ตัวนี้บ้านกระเต็นเนาะเลี้ยวซ้ายมือนี่
อืม
บ้านกระเต็นอุ่นเพิ่นนั่งเบิ่งอยู่นี่ก็มีบั้งไฟ
อืม
เฮาไปสุดรถเลยเนาะนี่ยางมาขึ้นรถครับเอาเสื่อเอาสาดเอา เก้าอี้สนามมานำนะครับ โอ้เด็กหน่อยก็ได้เบิ่งได้วันอาทิตย์นี่ วันหยุดเนาะ มื้อนี้มื้อนึงนะครับ บุญบั้งไฟบ้านตาโกนนะครับโอ้